สนับสนุนโดย Smiley Drink Shot เครื่องดื่มอารมณ์ดี ดื่มง่าย ได้ประโยชน์
สวัสดีค่ะพบกับโฟกัสนะคะกับเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรามีผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกเช่นเคยค่ะ นี่เลยค่ะ Smiley Drink Shot เครื่องดื่มอารมณ์ดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ค่ะดีเจมะตูมนะคะเผยความรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเหมือนปอดเนี่ยทำงานไม่ได้เหมือนเดิม หลังจากที่หายป่วยจากโควิด -19 ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่เคยติดโควิดและรักษาตัวจนหายดี กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมแล้วสำหรับดีเจดังมะตูมเตชินพลอยเพชร แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่า แม้จะหายป่วยแล้ว แต่ยังเหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มที่ รู้สึกว่าเหมือนปอดทำงานไม่ได้เหมือนเดิม รู้สึกเหมือนว่าปอดทำงานได้ไม่เหมือนแต่ก่อน ไม่คาดคิดเลยว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นคนเหนื่อยง่าย ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรโพสต์ข้อความเผยความรู้สึก ระหว่างเต้น cover เพลงLALISA รู้สึกปอดทำงานได้ไม่เหมือนเดิม หลังหายป่วยโควิด ถามชาวเน็ตคนที่เคยมีเชื้อลงปอดเป็นเหมือนกันไหม โดยดีเจมะตูมนะคะโพสต์ข้อความว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังจากติดโควิดมา รู้ได้เลยว่าปอดของเราทำงานได้ไม่เหมือนแต่ก่อน เหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มที่ ไม่รู้คนที่เคยเชื้อลงปอดเป็นเหมือนมะตูมไหม แชร์ประสบการณ์ได้นะ เมื่อก่อนเต้น 3-4 ชั่วโมง ไม่มีเหนื่อย แต่พอมาวันนี้เต้นรอบเดียวก็หายใจไม่ทันแล้ว ตอนแรกยอมรับว่าถอดใจแล้ว ใจรักก็จริง แต่สังขารไม่ไหว แต่สุดท้ายต้องขอบคุณทีมงานคุณภาพ โดยเฉพาะทีมแดนเซอร์ ใส่แมสเต้น 5 ชั่วโมงรวดเลย ที่สำคัญขอบคุณน้องเรียว ครูสอนด้วย น้องเก่งมากๆ ที่ทำให้พี่ออกมาดูเก่งขนาดนี้ รวมทั้งเสื้อผ้าหน้าผม กล้องไฟ ทุกอย่างเลย ทุกคน cheer up มากๆ บิ้วสุดพลังเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ที่มาช่วย และเห็นความตั้งใจของมะตูม ไม่ได้เต้นนาน พอได้กลับมาทำสิ่งที่ชอบแล้ว มีความสุขมากๆ สุดท้ายขอฝากคำพูดของน้องลิซ่านะ อย่าไปสนใจคำพูดคนที่คิดว่าเราทำไม่ได้ เพราะเราทำได้อยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับซึ่งก็มีหลายคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นเหมือนกันค่ะ หายใจไม่เต็มอิ่ม ทำอะไรก็เหนื่อยง่ายกว่าปกติ แค่เดินขึ้นลงบันได ก็แย่แทบแย่แล้วค่ะ ก่อนติดโควิดก็เป็นภูมิแพ้ ยิ่งมาติดโควิดอีก ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย ทางด้านดีเจมะตูมนะคะ ได้คอมเมนต์ตอบว่าพยายามฝึกปอดนะคะ อย่าท้อ อย่างน้อยให้มันกลับมาให้ได้มากที่สุด มีคอมเมนต์อีกว่า ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะ หายใจไม่ค่อยออก เหนื่อยง่าย หลังจากติดโควิดมาค่ะ สู้ๆนะคะตูมเหนื่อยก็เพิ่งหายจากโควิดมา เชื้อไม่ได้ลงปอด แต่รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม ออกกำลังกายเบาๆแทน ดูแลสุขภาพนะ คิดถึงดีเจมะตูม ไม่มาออกหน้าจอเลย คิดถึงนะคะ เก่งแล้วนะ มันออกมาดีมากๆ เป็นเหมือนกันเลยค่ะพี่มะตูม เราจะสุดเหวี่ยงเหมือนแต่ก่อนไม่ได้จริงๆ รู้สึกได้เลย เป็นค่ะ เหนื่อยง่าย ยิ่งเป็นเบาหวานด้วย สู้ๆนะคะมะตูม รอชมผลงานนะคะ ขนาดติดไม่ลงปอดยังเหนื่อยเลยค่ะ พี่มะตูมเก่งมาก สุดยอด เอาให้สุดหลุดโลกไปเลย เก่งพริ้วมาก สุดยอดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ร้อนแรงถึงอกถึงใจท่านผู้ชมกันไหมล่ะคะถ้ายังไงอย่าพลาดการรับชมรายการเล่าข่าวบันเทิงในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Smiley Drink Shot เครื่องดื่มอารมณ์ดี ดื่มง่าย ได้ประโยชน์